พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับพระคาถาบทนี้ก็เป็นพระคาถาอาราธนา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เพื่อมาประสิทธิ์ประสาท อำนวยอวยชัย ปกป้องคุ้มครอง เรายามไปไหนมาไหนนะครับ ทุกท่านก็อาราธนาพระห้อยคอขึ้นคอนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ แล้วก็ว่ากล่าวพระคาถาดังกล่าวนี้ ก็ไปไหนมาไหนก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ประสบโชคดีมีชัย ตลอดการเดินทางนะครับ เป็นเมตตามหานิยมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพระสมเด็จสวยๆนะครับ มีพระสมเด็จวัดระฆังสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ดูจากภาพสวยไหมครับ ผมว่าสวยนะ ท่านว่าสวยไหมครับ <laughs> ดูจากเนื้อพระนะครับ ความเก่าความถึงยุคนะครับ พระที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ กรุณาเมตตาสร้างไว้นะครับ ดูจากเนื้อหามวลสารองค์นี้นะครับ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ มวลสารต่างๆนะครับ ครบเลยนะครับ ดูแล้วซึ้งตาซึ้งใจเลยทีเดียวนะครับ ส่องระหว่างกล้องไม่ได้นะครับ <laughs> มีอาถรรพ์นะครับ เพราะว่าความงามดึงดูดนะครับ ความมีมิติ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระนะครับ ด้านนะครับ ตามรูปก็ นะครับตามรูปจะเห็นนะครับฟองขาวๆนะครับ การงอกของเนื้อพระนะครับ สวยงามมากครับ องค์พระนี่ ทั้งองค์จะเป็นชั้นๆเลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับ การฟู เห็นฟองขาวๆไหมครับ นี่คือธรรมชาติรังสรรค์แล้วครับ ธรรมชาติรังสรรค์ของแท้นะครับ ทั่วทั้งองค์พระนะครับจะเป็นเช่นนี้นะครับ องค์นี้มี หนึ่งเดียวในโลกนะครับมีองค์เดียวในโลก จะทำก๊อปปี้แบบนี้ไม่ได้นะครับ จะทำก๊อปปี้เป็นองค์ที่สองที่สามที่สี่ให้เหมือนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุยได้เลยนะครับว่า องค์นี้ พระเรามี องค์เดียวในโลกนะครับ จุดตำหนิของพระแต่ละองค์นะครับไม่เหมือนกันนะครับ อย่างองค์นี้นะครับ จะมาก๊อปปี้ให้เหมือนนะครับไม่ได้นะครับ มีเม็ดแดงอยู่จุดนี้นะครับมีการงอกอยู่จุดนั้น มีการฟูอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ แต่ละองค์เนี่ย ไม่เหมือนกันหรอกครับ จะก๊อปปี้เห็นองค์นี้สวยๆจะก๊อปปี้ให้เป็นองค์ที่สี่ที่ห้าที่หกเงี้ย ไม่ได้นะครับ ธรรมชาติ เท่านั้นนะครับและกาลเวลานะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง สวยงามมากครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาท แต่เนื้อสวยๆอย่างนี้นะครับก็เล่นกันหลายล้านนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไปนะครับ หนักใจ ท่านท่าน มากกว่านะครับ ผมพอใจเพียงแค่ ห้าแสน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ โทรติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด สี่ แปด ห้า สาม หนึ่ง นะครับ โทรมาเลยครับ ช้าหมดอดนะครับ เนื้อสวยๆอย่างนี้หายากนะครับ โทรมาเลยครับว่า ท่านครับองค์นี้ผมจองนะครับ องค์นี้ผมเอานะครับ โทรมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ การฟู การงอกทับซ้อน เส้นซุ้มต่างๆนะครับ ดูยังไงก็เป็นธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับ เสน่ห์ของสมเด็จ วัดระฆังนะครับ ซึ่งมีเนื้อหามวลสารและ อายุ ที่ ธรรมชาติรังสรรค์ของจริงของแท้นะครับ ดูดูแล้วเป็นไงครับ สวยงามจริงๆนะครับ มีหนึ่งไม่มีสองแน่นอนนะครับ คลิปนี้ขอขี้โม้สักนิดนะครับเพราะว่าสวยจริงๆครับ จริงๆองค์แบบนี้ก็มี ลักษณะใกล้เคียงก็มีไม่กี่องค์นะครับ มีไม่กี่องค์ที่ ท่านปู่ได้ เก็บไว้นะครับได้สะสมไว้ ยังไงก็รีบๆหน่อยนะครับ ช้าหมดอดนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับตามภาพเลยนะครับ ขอความสุขสวัสดิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดแก่ท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ